ไไมเออหรือเปล่าเราเออหรือเปล่าอูกเหรือเปล่าเห็นเหมเหม็นไหมกุ๊กไก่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 บินบินบินนบินนาวงบินสาร้องไงเนีบินอันนี้นี่นี่นี่นกสาวร้องว่า นี่หรือไอวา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 ทำอะไรนะลูกได้สาร้องไงไว่ได้สาร้องไงคะอัญญาน่ากลัวจังเลยเดี๋ย้เสาวตัวนี้ไล้วไาไอวาร้องไงคะได้สาร้องไงคะว่าร้องคะัวาว้า เดี๋ยวก็เต็มติ๊กตอกทั้โลกเดี๋ยวเราไปถ่ายเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวไอมาดูอันไหนขอบอะไรของหนูเนี่ยอัญญาอัญญาค่ะอัญญาจุ๊บๆเขาเอาตอนไหนนะคะจุ๊บๆเขาตุนตอนไหนลูกตอนน้อนะจุ๊บๆกินตอนไหนนะตอนน้อนะจุ๊บๆกินตอนไหนนะคะอีกทีสิ จุ๊บๆเอาตอนไหนคะยายไอ้บ้าไอ้บ้าจุ๊บๆเอาตอนไหนลูกตอนนอนนะคะไอ้บ้าโอเคลูกแหมหนูโชว์เก่งเหลือเกินโอตอนนอนไหนนอนยังไงนอนทำยังไงคะนอนทำยังไงเอ๊ะทำยังไงเอ๋เออเออทำมือไม่ถูกเอ๊๋ทำยังไงเอ๋อโอ้โหน่ากลัวจังเลยอ้ำอ้ำาอ้ํเหรอไดโนเสาร ออันนี้มากินด้วยไนติมไอติมใช่ไหมอันนี้แค่ติมคนอะขอดีขอดีขอดีโอโอ้เราหวังกับข้าวไปติมหน่อยขอาวไปติม่าข้าวไปติมเดนเซอร์สาหน่อยค่ะเดนเซอร์สาวบัมบ์ไอติมไหมคะไหนร้องไงก่อนค่ะเดนเซอรสาวบัมบ์ไหนทำท่าเอเอให้มันมีดูก่อนโอ้โหกระทืบเดนเดี๋ยวเสาวกระทืบเท้า stomp your feet stomp stomp your feet พ่อพ่อพอะทำารเขาเหรอให้เขากลับบ้านให้เขากลับบ้านอย่าปลอดภัยก่อนได้ไหมฮะอะไรนะครับให้จูเกกลับบ้านได้ไหมลู้แล้วบ้านเขาอยู่ไหนลูกไปคุยกับเขาหน่อยปะไปคุยกับเขาหน่อยปะไปบอกให้เขาตอนแรกอัญญาเขาไม่เห็นแล้วอยู่ไหนเขาก็ชี้หานเรานี้พอเขาเห็นแล้วอยู่ไหนอาชี้ไอย่านีเอาแออยู่คนล ไช่ไให้วาไปดูนี่ไปดูเอาไปดูใกล้ๆเลยปะเสร็จ<ป>แ,แล้วเราจะขึ้นห้องก,นกดดันละ้กรถแ,แกแกระโดดได้ด้วยหระกระโดดกระโดดได้ถ้าเขาตกใจจริงเหรอเฮ้ย,ยพี่ปูมันเอาลอมไหม่ไปแก้มเขาดิพี่ปูนบาปกรรมฮะ วันๆหนึ่งนี uh> ่แบบคอนเทนต์เยอะเหลือเกินบ้านนี้บาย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 ยบายบายายเลยค่ะบายบายค่ะไอ้หหมให้พ่อดูเหรออ้ใช่ไอธีเป็นคนบายบายพ่ธีบายบายหน่อยเขาคิดถึงพ่ทีใช่ไหมหละเนี่ยพิทีชอบหายกันอะไรพิีบายบายนี่น่ารัก